ผมต้องปลด safety ออก นะพี่นาน ไปเยี่ยม
ต้องไปลุยต่อไป จนถึงเขาทะลุให้ได้นะ
อย่างนี้แหละ พี่ค่อยๆลงมา เออปล่อยลงมาปล่อยเบาๆนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
เป็นออเดิร์ฟก่อนอาหารเย็นเรานะครับ ซึ่งเวลาตอนนี้ก็เริ่มร่วมประมาณแล้ว ดูวิวด้านหลัง เฮ้ยงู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 